HONOR เปิดตัว HONOR X เก้า บี ชูเทคโนโลยีกันกระแทก สามร้อยหกสิบ องศา คว้าตะวันฉายพรีเซนเตอร์ ยังคงเดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยล่าสุด HONOR ได้เปิดตัว HONOR X เก้า บี อย่างเป็นทางการในประเทศไทย นำโดยนายไมเคิลจิง ผู้อำนวยการ HONOR ประเทศไทย พร้อมด้วยคุณพลพัฒน์สายบัวทอง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท HONOR ประเทศไทยจำกัด ร่วมพูดคุยในรายละเอียดค่ะ โดยรุ่นที่เปิดตัวในครั้งนี้ชูจุดเด่นด้วยหน้าจอที่ใหญ่และมีความทนทานเป็นพิเศษ รองรับการกระแทกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีเทคโนโลยีที่ HONOR พัฒนาในการกันแรงกระแทก หนึ่งจุดสอง เท่า ป้องกันอุปกรณ์ตกหล่นจากที่สูง หนึ่งจุดห้า เมตร พร้อมแบตเตอรี่รองรับการใช้งานนานสูงสุด สาม วันค่ะ และต้องร้องว้าวกับราคาเปิดตัวที่สามารถจับต้องได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีดำ และสีเขียว นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวนักมวยดาวรุ่งชื่อดังตะวันฉายที่มาในฐานะพรีเซนเตอร์ของ HONOR กันค่ะ พร้อมกันนี้ตะวันฉายยังได้มาร่วมสัมผัสความแข็งแกร่งทนทานของสมาร์ทโฟน HONOR ในรุ่นนี้ค่ะ เรียกได้ว่าคุณภาพเกินราคาจริงๆค่ะคุณผู้ชม โดย HONOR X เก้า บี จำหน่ายวันแรกในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ ด้วยราคาเปิดตัวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันค่ะ
So because we just uh, bring like uh, more and more product to Thailand, uh, to Thailand market. So we hope like how see the more and more Thailand consumer to love on the uh, brand and also the product. And of course, I hope like the new phone HONOR X nine B can give the best uh, user experience uh, for the Thailand consumer.
ก็จุดประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวไทยนะครับรู้จักแบรนด์ HONOR มากขึ้นนะครับรู้จักว่าแบรนด์ของเราเป็นยังไงแล้วก็มีสินค้าที่ดียังไงนะครับแล้วก็แน่นอนสำหรับตัว เอ็กซ์ เก้า บี ที่เราเปิดตัวไปในวันนี้นะครับก็อยากให้คนไทยและทุกคนนะครับมาลองจับลองเล่นแล้วก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขนาดไหนครับ
Uh, actually, today I'm very happy. So especially when I see the performance on the stage, I think the product, we are very confident. Yeah, I think uh, like as you can see today by yourself, I see, I think uh, of course HONOR X nine B is the most powerful and with the very good specification and also very good uh, software for the end user experience. Yeah.
ครับก็จากที่ทุกท่านที่เห็นบน stage ไปแล้วนะครับว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากแล้วก็มีความทนทานสูงมากๆนะครับสำหรับตัว HONOR เอ็กซ์ เก้า บี เองเนี่ยก็จะมีจุดขายหลักๆอยู่สามตัวนะครับอันดับแรกก็คือในส่วนที่ หน้าจอและตัวเครื่องนะครับที่มีเทคโนโลยีในการปกป้องถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับก็ถือว่าเวลาที่เราทำตกเนี่ยจากระยะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยถือว่า safe นะครับอาจจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็ในด้านของตัวแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยในแบรนด์นะครับส่วนมากเนี่ยจะให้มาแค่ ห้าพันแปดร้อย ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าตัวนี้สามารถทำได้ดีกว่าแบรนด์อื่นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องกล้องนะครับที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ที่สวยงามครับ
รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นเกียรติทดสอบความแข็งแกร่งในวันนี้ วันนี้ทดสอบมาแล้วนะครับ ผมทดสอบมาหลายวันแล้ว ผมทดสอบมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าของจริงแข็งจริงครับ
So as uh, uh, Queen Ben uh, present on the stage, so for HONOR X nine B, uh, during the uh, uh, shelf break period until the end of January, we offer the consumer uh, one, one of the HONOR Choice uh, earbuds X five, and also with the very special HONOR case. Yeah, and not only the, the case, but also like the, uh, the U I. Once you scan the Q R code, then you have the same interface as the case. I think which is very, very beautiful. And, uh, of course, myself, I'm very love it.
ก็สำหรับตัวโปรโมชั่นนะครับของตัว HONOR X เก้า บี วันนี้นะครับก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเมื่อวันเปิดตัวจะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเราจะมีโปรโมชั่นสองอย่างนะครับก็คือให้ตัวหูฟังนะครับ True Wireless Earphone เรียกว่า HONOR Choice เอ็กซ์ ห้า นะครับตัวนี้แล้วก็ให้ตัวเคสตัวหนึ่งนะครับซึ่งเคสตัวนี้จะเป็นเคสพิเศษนะครับที่จะมี คิว อาร์ code อยู่ด้านหลังเวลาที่เราใช้เคสเนี่ยเราสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อให้รับตัว wallpaper นะครับทำให้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนที่สำหรับลูกค้าที่สนใจในการซื้อกับผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับก็จะมีส่วนลดนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่เพียง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
So we will start from tomorrow. All the customer you can buy HONOR X nine B in, uh, Banana Shop and the J-Mart shop and the T G Phone shop and also on of the A S shop as well. And of course, we also, uh, to sell this for online as well. Yeah.
นะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจตัว HONOR X เก้า บี นะครับก็สามารถไปทดลองนะครับแล้วก็มาดูโปรโมชั่นแล้วก็มาจับกันได้นะครับที่ร้านค้า ที่เป็นพันธมิตรเราทั่วประเทศนะครับตัวอย่างเช่นในส่วนของตัว Banana นะครับ J-Mart ที จี นะครับหรือว่า Operator อย่าง เอ เอส นะครับแล้วก็มี Brand Shop แล้วก็ Dealer ทั่วประเทศนะครับผม
ก็แนะนำแล้วว่าที่ผมทดลองไปก็ทุกคนก็เห็นแล้วว่าของจริงครับดีจริงครับ